สวัสดีครับผมพบกับรายการ AqualifeChannel กันอีกครั้งครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับผมแล้วว่าวันนี้เราจะมาดูการเลี้ยงกุ้งนะครับผมของประธานชมรมนะครับผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมก็คือทางคุณจอยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูว่าในเรื่องของตัวแนวทางการเลี้ยงที่ให้มีการปรับตัวนะครับผมให้เข้ากับสภาวะปัจจุบันนะครับผมเพื่อให้เราสามารถที่จะเลี้ยงกุ้งได้อยู่รอดแล้วก็ประคองไปผ่านวิกฤตเรื่องของตัวต้นทุนแล้วก็เรื่องของการราคากุ้งในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมได้เลยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับทางประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมคุณชยานันท์อินทรัตน์หรือว่าพี่จอยล่ะครับสวัสดีครับพี่จอยครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็เดี๋ยวจะคุยพี่จอย2บทบาทนะบทบาทแรกก็ในฐานะเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งอีกบทบาทหนึ่งก็คือประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจันทบุรีเพชรบุรี
ครับ เพชรบุรีครับ
โอเคขอโทษครับก็ก่อนอื่นเลยครับพี่จอยครับเล่าถึงประสบการณ์ในการเลี้ยงกุ้งเราอยู่ในอาชีพนี้มายังไงบ้างครับผมกี่ปีแล้วก็ยังไงเราถึงมาอยู่ปัจจุบันนี้
ผมเลี้ยงกุ้งมาก็ประมาณ 20 ปีแล้วครับ เมื่อก่อนก็เป็นลูกน้องเขา ก็เลี้ยงกุ้ง เป็นลูกน้องเขาสมัยเลี้ยงกุ้งดำแล้วก็มาเป็นกุ้งขาว
ครับ
แล้วก็พอเป็นกุ้งขาวก็ฝึกเลี้ยงก็เลี้ยงมาบ่อเดียว เลี้ยงจากบ่อนึงก็เป็น2บ่อ จาก2บ่อก็เป็น4บ่อ5บ่อเนี่ยมาเรื่อยๆครับ
ครับปัจจุบันของพี่จอยเนี่ยเรามีในฟาร์มทั้งหมดเรามีพื้นที่เท่าไหร่มีกี่ฟาร์มครับพี่
ตอนนี้มีอยู่ฟาร์มเดียวนะครับ
ก็คือที่นี่
ครับที่นี่ครับพื้นที่ประมาณ200กว่าไร่ครับ
ครับ 200กว่าไร่เป็นบ่อเลี้ยงเป็นพื้นที่ในการเก็บน้ำยังไงบ้างครับพี่จอย
เป็นบ่อทั้งหมด30บ่อนะครับ แล้วก็เลี้ยง20บ่อเก็บน้ำ10บ่อครับ
ครับ พูดถึงในการเลี้ยงณปัจจุบันอย่างที่ทราบก็คือ ปัจจุบันนี้มันไม่เหมือนในอดีตละ
ครับ
เราเลี้ยงยากขึ้นเรื่องโรคเรื่องอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
วิธีการเลี้ยงของพี่จอยเนี่ยเราไปในแนวทางไหนพี่
ตอนนี้ก็จะมาเลี้ยงแค่10บ่อนะครับจาก20บ่อเนี่ยเราก็จะสลับ มาเป็นบ่อพักน้ำบ้าง แล้วก็มาเลี้ยงแค่10บ่อ พอขบนี้เลี้ยง10บ่อ ขบหน้าก็เอาบ่อพักมาเป็นบ่อเลี้ยง
ก็คือมีการสลับหมุนเวียนในเรื่องของตัวสัดส่วนที่บ่อที่ใช้งาน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ขอบนี้10บ่อเราเลี้ยง20บ่อเอ้ย20บ่อเลี้ยง10บ่อพัก
ครับ
แล้วถ้าเราจับปิด20บ่อเราก็จะไปเลี้ยงอีกทีหนึ่งก็คือเอาบ่อพักที่เราพักน้ำไว้
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็บ่อที่เราเลี้ยงเราก็จะเป็น
บ่อพักน้ำต่อครับ
บ่อพักน้ำต่อแล้วก็ให้มันบำบัดตัวเอง
ครับผม
เราก็มีการหมุนเวียนอย่างนี้
แล้ว ครับ แล้วก็มีการหมุนเวียน ก็ถ้าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ตรุษจีนเนี่ยก็เราก็จะมีการวางแผนเลี้ยงกุ้งดำด้วย
เดี๋ยวกุ้งดำเนี่ยเดี๋ยวผมขออีกประเด็นหนึ่ง
ครับ
แต่ตอนนี้คือของพี่จอยเนี่ยเราวิธีการเขาเรียกว่าการจัดการของเราเราไปในแนวทางไหนพี่เลี้ยงแบบ เป็นพัฒนาขนาดไหน
เลี้ยงแบบ ครับเลี้ยงแบบของสูตรพี่หมูเนี่ยครับท่านรองประธานเนี่ยครับสูตรเลี้ยงจุลินทรีย์ใช้จุลินทรีย์เป็นหลัก
ครับ
แล้วก็ปล่อยกุ้งความหนาแน่นก็ ไร่ละ100,000
ไร่ละ100,000ก็คือไม่ได้หนาแน่นมาก
ครับ ไม่ได้หนาแน่นมากครับ
ครับบ่อของพี่จอยเนี่ยขนาดเท่าไหร่พี่
บ่อจะมีขนาด2 ไร่3 ไร่แล้วก็4 ไร่ครับแล้วแต่ที่
แล้วแต่สภาพพื้นที่แล้ว
ครับ
ความแตกต่างระหว่างบ่อขนาด2ไร่ถึง4ไร่เนี่ยมันมีความแตกต่างในเรื่องของการเลี้ยงอะไร มากันไหมครับการจัดการมากน้อยแค่ไหนพี่
บ่อ2 ไร่ก็การจัดการน้ำการทำน้ำนี่ก็จะดีกว่าบ่อใหญ่บ่อ4 ไร่ บ่อ4 ไร่ก็แต่บ่อ4 ไร่ก็จะได้ปริมาณกุ้งเยอะกว่าตามปริมาณแหละครับ
ครับแล้วเรื่องของตัวน้ำที่เราใช้เลี้ยงอะครับพี่จอยเรามีการแหล่งน้ำแล้วก็เรามีการจัดการน้ำยังไงบ้างพี่
น้ำเราเอาเข้ามาแล้วก็จะมีที่เก็บน้ำสต๊อกน้ำไว้
เราเอาเข้ามาจา
จากข้างนอกครับ
กทะเลเลย
ครับจากทะเลทะเลก็มีน้ำจืดน้ำเค็มเข้ามาแล้วก็มีน้ำจืด
ครับ
น้ำจืดด้วยแล้วมาผสมกันแล้วเข้าบ่อพักเนี่ยครับบ่อพักใหญ่
อันนี้คือบ่อพักใหญ่ของเรา
ใช่ครับบ่อพักใหญ่ เข้ามาปุ๊บเราก็ไปบ่อเก็บไว้ไปบ่อที
ครับ
ครับ
ทำไมพี่จอยถึงต้องเอาน้ำทะเลมาผสมกับน้ำจืดก่อนเพราะว่าน้ำทะเลปกติความเค็มมันจะประมาณ30
ใช่ครับ30แล้วก็
แต่พี่ ครับ
ผมชอบเลี้ยงประมาณ15ไม่เกิน20
เพราะว่า
ผมว่าความรู้สึกผมนะผมว่ามันจะเลี้ยงง่ายกว่าความเค็มสูง
อ่า
ความเค็มสูงมันก็จะใช้พวกสารเคมีพวกยาฆ่าเชื้ออะไรเยอะ
อ่า
เพราะถ้าน้ำกลางๆนี่ ก็จะลดต้นทุนได้อีก
ก็คือเท่าที่ดูข้อมูลมาด้วยเนี่ยก็คือว่าถ้าความเค็มอยู่สักประมาณ10
ครับ 10 ถึง 15
15 20ไม่เกิน25 เนี่ยจะเป็นช่วงที่กุ้งอยู่สบายแบบว่าไม่ต้องใช้พลังงานในการแบบรักษาเรื่องของตัวสมดุลเกลือแร่ด้วย
ไม่เกิน ครับผม
เลี้ยงง่าย
ครับ
แล้วก็ความเค็มต่ำขนาดนี้ก็ทำให้เขาเรียกว่าความเสี่ยงต่อโรคก็ของอย่าง EMS ก็จะลดลงใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้แล้วของพี่จอยเนี่ยปล่อยไร่ละแสนตัวเรื่องของการจัดการอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องของตัวน้ำเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยอันนี้คือคลองส่งน้ำบ่อพักน้ำของเรา
ครับ ครับ
เรามีการทำยังไงบ้างเพราะผมเห็นว่าน้ำใสมากเลยตรงเนี้ยพี่จอยใช้อะไรยังไง
ครับ น้ำมันก็ในบ่อพักนี้ก็จะมีหอยคอยบำบัดน้ำอยู่
ใช้หอยบำบัดน้ำ
ครับ
ก็คือเราใช้หอยในการบำบัดน้ำเพื่อให้ทำให้น้ำใส
ครับ ครับ
แล้วตรงเนี้ยมันช่วยเรายังไงได้บ้างพี่
ช่วยก็น้ำก็มันดีนะผมก็ดูแบบของพี่ไก่อะ
อ่า
ครับว่า
ใช้
หอยมันช่วยบำบัดน้ำ
ใช้หอยอะไรพี่ตรงนี้
นี่ก็เป็นหอยกระพงอะครับหอย
ก็คือเป็นหอยที่แบบว่าอยู่ในพื้นถิ่นเราหอยกระพงหอยกระพัง
ครับท้องถิ่นครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือแล้วส่วนของน้ำที่เราเอามาใช้หอยบำบัดเนี่ยก่อนจะไปใช้ต้องมีการ ทำทรีตน้ำหรือว่าอะไรอีกรอบไหมครับ
น้ำก็ตอนแรกเข้ามาก็มันมีพักพอพักก็พอเข้าบ่อพักใหญ่ บ่อพักใหญ่ก่อนจะเอาไปใช้นี่เราก็ต้องไปบ่อทีสก่อน
ครับ
ครับไปบ่อทีสฆ่าเชื้ออะไรเสร็จก่อนถึงจะเข้าระบบเลี้ยงครับ
อืมก็คือก่อนจะเข้าระบบก็คือต้องมีการ treat ก่อน
ครับผม
ครับผมเรื่องของ สายพันธุ์บ้าง
ครับ
มีหลักเกณฑ์ในการเลือกสายพันธุ์ยังไงพี่สำหรับ
สายพันธุ์ผมก็ปล่อยทั้งสองสายพันธุ์นะครับทั้งโตเร็วแล้วก็สายพันธุ์ทน
ครับ
ก็ใช้สองสายพันธุ์เนี่ยกำลังตอนนี้กำลังดูอยู่
อืม
ว่ามันสายพันธุ์ไหนเหมาะสมกับเราครับ
ครับ ก็ตอนนี้คือก็ใช้ทั้งโตเร็วก็ใช้
โตเร็วก็ใช้ครับ
แล้วก็เรื่องของตัว ทนก็ใช้
สาย ครับผม
หรือว่าเราขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในแต่ละสถานการณ์แบบอย่างเช่นช่วงที่แบบอากาศไม่ค่อยดีเลี้ยงยากอาจจะใช้สายพันธุ์ทนแต่ช่วงที่ไหนที่เลี้ยงง่ายๆอาจจะใช้โตเร็วอย่างงี้เปล่าพี่
ครับ ใช่ครับใช่ครับอยู่ที่เดือนอยู่ที่จังหวะด้วย
อยู่ที่จังหวะ
ครับ
ว่าเราจะเข้าช่วงนี้จังหวะเราเข้าได้ก็
ครับ
เน้นโตเร็วไปเลย
ครับผม
แล้วก็ถ้าช่วงไหนที่แบบว่าเฮ้ย เสี่ยงนิดหนึ่งอาจจะเน้นโตอาจจะเน้นทนโรค
ใช่ครับ
แล้วเรื่องของการจัดการการเลี้ยงอะพี่ปัจจุบันเนี้ยถ้าเทียบกับในอดีตอะเราให้ความสำคัญเรื่องอะไรบ้างครับที่เป็นหลักๆเลยครับที่ทำให้เราเลี้ยงกุ้งได้
ตอนนี้ก็เรื่องจุลินทรีย์แหละครับจุลินทรีย์แล้วก็มาดูตับดูตับ ดูเชื้อในตับในน้ำ
อืม
ว่าเรามีเยอะไหมถ้ามีเราก็รีบแก้ไขรีบจัดการ
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีเชื้อในตับไม่มีเชื้อในน้ำก็ส่วนมากบ่อนั้นก็จะผ่าน
ก็คือเน้นเรื่องของการตรวจเชื้อ
จะไม่เป็นขี้ขาว ครับ
ด้วย
ครับ
แล้วเรื่องของตัวสายพันธุ์เริ่มต้นน่ะครับคัดเลือกยังไงพี่
สายพันธุ์เนี่ยก็ถ้าสายพันธุ์โตเร็วนี่ก็ สายพันธุ์โตเร็วถ้าไม่เป็นขี้ขาวก็จะโอเค
อืม
แต่
แล้วเราจะรู้มันได้ไง <laughs> ก่อนที่มันจะลงบ่อ <laughs> อ้าวหลักในการคัดเลือกก่อน
หลักในการคัดเลือก
หรือว่าเราไว้ใจแล้ว trust ในระดับหนึ่ง
ก็ คัดเลือก แล้วก็มีการตรวจฮะ
ก็คือทำเรื่องของตัว stress test หาเปอร์เซ็นต์
ใช่
CV
ใช่ครับใช่ครับครับ
ปกติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็ เรื่องของหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกก็เหมือนกันทั้งตัวโตเร็วกับตัวทน
ครับ ครับ
แต่ว่าในเรื่องของการจัดการอะต่อไปที่เราจะไปเนี่ยพี่ <chuckles> เขาเรียก
อาจจะ
เขาเรียกว่าอะไรอะ
ก็เวลาปล่อยกุ้งไปแล้วใช่ไหม
อา
เราก็ดูแหละครับดูว่ากุ้งแต่พอโตเร็วมันก็กินอาหารเยอะหน่อย
อืม
กินอาหารเก่ง ก็โตเร็วกว่า แต่ว่าสายพันธุ์ทนก็ถ้าเกิดปัญหาเนี่ยเขาก็จะยังทนอยู่
ครับ
ครับ
เขาเรียกว่าถึงจุด breakdown ก่อนก็คือถ้าเป็นสายพันธุ์ของโตเร็วเนี่ยถ้ากินอาหารเยอะก็จะเกิดปัญหาค่อนข้างเยอะหน่อย
ครับ ครับ
หรือเปล่าครับ
ครับ
ถ้าเราจัดการไม่ดีด้วย
ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วในส่วนของตัว ปัญหาที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ในการเลี้ยงของเราณปัจจุบันเนี่ยพี่มีอะไรบ้างครับ
ครับ ปัญหาก็เหมือนกับคนอื่นนะครับ ก็เป็นขี้ขาว
ขาว ขี้ขาวนะพี่เนาะ
ครับถ้าเจอขี้ขาวแล้วก็ต้องทำใจ <chuckles> ก็ต้องทำยังไงให้รอดอย่าให้ขาดทุน
ทำยังไงพี่บอกเคล็ดลับหน่อยพี่
ยังหาวิธีกันอยู่เลยครับ ยังหาวิธีกันอยู่เลย ยัง บางบ่อก็ไปได้บางบ่อก็ไปไม่ได้
ครับก็คือถ้าเราไปต่อไม่ไหวแล้วก็อาจจะต้องคว่ำบ่อ
ครับต้องจับต้องยอม
ส่วนใหญ่เจอช่วงประมาณกี่วันพี่
ที่เจอก็ประมาณสัก50 วันครับ
ฮะ
40 ถึง 50 วัน
โอ้มาเร็วเหมือนกันนะฮะ
ครับ
40-50 วัน
ครับ
แล้วเรา
ถ้าเลย60 วันไปแล้วก็ โอเคแล้ว
หมายถึงว่าเลย60 วันก็ไม่ขาดทุนละ
ครับถ้าผมสังเกตดูกุ้งเนี่ยเพราะถ้าเลย60 วันไปแล้วแล้วตัวสัก80หลุด100ไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มมีภูมิต้านทานแล้วมันจะเริ่มทนแล้ว
อ๋อถ้ายิ่งกุ้งทนมากขึ้นยุ่งกุ้งโตมากขึ้นก็จะยิ่งทน
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นกุ้งประมาณสัก40-50 วันนี้
40 วันเนี่ยกำลัง อันตรายเลย40 ถึง 50
แล้วอย่างนี้พี่จอยเนี่ยมีเรียกได้ว่าต้องจัดการอาหารให้มันเข้มงวดเลยเรื่องของตัวของเสียถูกไหมฮะเพื่อให้แบบว่าเฮ้ยถ้าเราจะสมมุติว่าเราต้องเจอขี้ขาวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องไปหลัง60
ครับ ครับ
วันเป็นต้นไป
ครับ
ใช่ไหมพี่
ครับ
อืม ครับ แล้วเรื่องของตัว ปัจจุบันนะครับผมเราเลี้ยงกุ้งเนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ย ที่เราจับไซส์ที่เราจับเป็นยังไงบ้างพี่
เป้าหมายที่ตั้งไว้ก็ประมาณ40 ตัวครับ
40 ตัว
40 ตัวก็เลี้ยงกันอยู่ประมาณ90 ถึง 100 วัน
90-100 วัน
ครับ100 วันตีไว้100 วัน40 ตัว
อืม
ก็ถ้าได้ราคา190 180 190 200ก็โอเคอยู่ได้ครับ
อืมครับสิ่งที่เป็นหัวใจของความสำเร็จที่ทำให้เราสามารถจับกุ้งได้ตามเป้าหมายเนี่ย40 ตัวประมาณ90-100 วันเนี่ยในการเลี้ยงพี่จอยเน้นอะไรครับ ทำให้เราแบบว่าสามารถประคองตัวเราไปเดินไปถึงเป้าหมายได้
ก็จุลินทรีย์นี่แหละครับที่เรากินแล้วก็ จะดูตับเป็นหลักนี่แหละครับ
ตรวจเชื้อที่พี่บอก
ตรวจเชื้อเป็นหลักถ้าว่าเชื้อ เรากำจัดไม่ให้เชื้อเข้าตัวกุ้งได้เราก็จะผ่าน
ครับจุลินทรีย์นี่เราใช้ยังไงบ้างครับแนวทางตัวไหนบ้าง
จุลินทรีย์สับปะรดของไม่หมูเลยครับของท่านรองประธานเนี่ยครับสับปะรดที่ใช้ลงน้ำ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ใช้ผสมให้กิน
ครับ
ครับ
ก็คือใช้ตรงเนี้ยใช้เป็นประจำทุกวันช่วย
ใช้ทุกวันเลยครับ
อืม
ลงทุกวันแล้วก็กินก็กินทุกวัน
ครับ
ครับ
ครับ ในปัจจุบันเนี่ยพี่ ภาวะที่ต้นทุน ของการผลิตเราสูงขึ้นการแข่งขันที่มันด้านการตลาดที่มันรุนแรงอย่างเงี้ย เรื่องของการปรับตัวพี่จอยมีการปรับตัวในเรื่องของการ ทำยังไงให้แบบ การเลี้ยงกุ้งของเราเนี่ยยังอยู่ในอาชีพนี้ได้พี่
ก็ตอนนี้ก็ลด จำนวนบ่อลงมา
<laughs> ก็คือว่า slow down ลงมา
ใช่ครับช่วงนี้ก็ช่วงวิกฤตฮะช่วงราคาไม่ดีเลี้ยงไม่ได้ราคาไม่ช่วยต้นทุนสูงทุกอย่าง ตรงนี้ต้องฝากเกษตรกรทุกท่านแหละครับช่วยกันประคองตัวเองให้ผ่านวิกฤตไปได้
ของพี่จอยนี่คือเราเลี้ยงกุ้งขาวแล้วก็มีกุ้งดำด้วย
ครับ ครับถ้าช่วงปลายปีแบบนี้ผมก็จะลงกุ้งดำ กระจายความเสี่ยงไปหน่อยครับเพราะว่าถ้ากุ้งดำเนี่ยถ้ามีจับตรุษจีนปีใหม่ตรุษจีนถึงเชงเม้งเนี่ย
ครับ ครับ
ราคาเขาจะดี ครับ เรามีสิทธิ์ได้ถึงกิโลละ300
ก็คือเอา ก็เป็นช่วงที่ถ้าสมมติว่ากุ้งดำได้ราคาดีเนี่ยเลี้ยงแล้วก็ปล่อยเพื่อจะไปจับช่วงนั้น
ครับ
แล้วพอจับได้ราคาที่ดีส่วนต่างเอามาอาจจะมาเกลี่ยกับกุ้งขาว
ครับ ก็ส่วนมากถ้าบ่อไหนที่ผมเจอขี้ขาวผมก็จะสลับมาลงกุ้งดำ แล้วพอลงกุ้งดำเสร็จพอ มันไม่ใช่เทศกาลกุ้งดำแล้วผมก็มาลงกุ้งขาวต่อ
ครับก็คือช่วงไหนที่เจอขี้ขาวพี่กำลงกุ้งดำเพราะว่ากุ้งดำมันเจอขี้ขาวมันไม่ได้
ครับผม มันทนครับมันอยู่ได้
มันอยู่ได้
ครับ
FCR ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ครับ
ถ้าเทียบกับกุ้งขาวนี่ไปค่อนข้างลำบากนะพี่
ครับผม
<laughs> แล้วถ้าเป็นกุ้งขาว เราก็ต้องเลี้ยงไซส์ใหญ่มากขึ้นถูกไหมครับเพื่อจะไปชนราคาที่เท่าไหร่นะพี่190
ครับผม ครับกุ้งขาวต้องยังได้200แล้วครับ
200ตอนนี้ถึงไหมพี่
ตอนนี้ไม่ถึงอ่ะ
<laughs> ได้แค่
เพิ่งจับไป40ตัว190
190
ครับ
ยังถือว่ายังพออยู่ได้นะพี่เนาะ
ครับพออยู่ได้ครับ
ครับตรงนี้ มีอะไรอยากจะฝากเพื่อนๆเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งบ้างพี่จอย ทั้งเรื่องของตัวแนวทางการเลี้ยงการจัดการการบริหารความเสี่ยงครับผม
ก็ขอฝากเกษตรกรทุกท่านนะครับก็ช่วยกัน ก็ ควบคุมการเลี้ยงประหยัดต้นทุน แล้วก็ขอให้ทุกท่านเลี้ยงกุ้งผ่านประสบความสำเร็จทุกท่าน นะครับ
<laughs> เป็นเขาเรียกเป็นคาถาประจำตัวนะพี่
ก็
<laughs> ควบคุมการเลี้ยงประหยัดต้นทุน
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งพี่จอยในนี้ในนามของ ในฐานะของประธานบ้างชมรมกุ้งเพชรบุรีเนี่ย
ครับ
เราก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยก็คือ เพราะปกติเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในจังหวัดเพชรบุรีจะเป็นเกษตรกรรายย่อยถูกไหมครับพี่
ครับรายย่อยครับ
เขา เดิมๆคือเขาก็ประกอบอาชีพอย่างเช่นทำนาเกลือเป็นหลัก
ครับ
พอมาทำการเลี้ยงกุ้งเนี่ยพี่ ก็เขาเรียกว่าอะไรการจัดตั้งชมรมของเราเนี่ยเราต้องการที่จะช่วยเหลืออะไรยังไงเขาบ้างพี่ในมุมในแง่มุมนี้อะไรเงี้ยพี่
ก็ทางชมรมก็ได้ช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยนะครับทุกท่านที่มาขอความช่วยเหลือมา ทั้งเรื่องการขายการเลี้ยง ยิ่งช่วงตอนนี้ช่วงราคาไม่ดีก็ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เข้ามาช่วย
พาณิชย์จังหวัด
พาณิชย์จังหวัดได้เข้ามาช่วยใน อีก20 บาท ก็พอได้บรรเทาให้เกษตรกรได้ ได้อยู่ได้นะครับแล้วก็ขอให้นโยบายแบบนี้ช่วยเกษตรกร
ครับ
ทุกๆปี มีนโยบายแบบนี้มาช่วยทุกปี
อืม
แล้วก็ทางชมรมเนี่ยพร้อมที่จะช่วยเหลือเกษตรกรทุกท่าน
ครับ
นะครับ
อืม
ก็มีทุกคนครับจากไม่รู้จักกันก็มารู้จักกัน
ครับ
พอมีชมรมแล้วมันก็ดีขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วการเลี้ยงกุ้งของในเขตจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยครับผมส่วนใหญ่ก็เขาเลี้ยงเป็นแบบว่าเขาวางแผนการเลี้ยงเป็นไซซ์ไหนแล้วก็ตลาดของเขาจะเป็นยังไงบ้างอะพี่ครับพี่จอย
ถ้าเกษตรกรรายย่อยเลยเนี่ยเขาก็เลี้ยงไซส์เล็กอะนะครับ
ไซซ์เล็ก
ครับ70 60ตัว แต่ตอนนี้ราคาไม่ดีทุกคนก็ต้องหนีมา40ตัวหมด
อืม
แต่บางคนเขาก็ความสามารถเขาก็ทำไม่ได้ถึงขนาดนั้น
อา
ครับ
เราก็ต้องเหมือนกับว่าช่วยในเรื่องของการเพิ่มเรื่องของทักษะการเลี้ยงอะไรให้เขา
ครับ ครับ
ประมาณนี้
ใช่ครับ จากเมื่อก่อนเขาผลิตได้ไร่ละตัน ตอนนี้เขาก็ผลิตได้ไร่ละ2ตันบ้าง
ก็คือ
บางคนก็3ตัน
ไซซ์ใหญ่ได้ดึงไซซ์ใหญ่ได้มากขึ้นก็ทำให้จำนวนปริมาณผลไอ้น้ำหนักก็จะมากขึ้น
ครับ ครับผม
อืม ครับแล้วก็ส่วนของตัว อยากจะให้นอกเหนือจากการที่เราช่วยเหลือเนี่ยครับผมอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลยเนี่ยอย่างทางกรมประมงหรือกระทรวงเกษตรเนี่ยเข้ามาช่วยอะไรยังไงเราบ้างพี่
ก็อยากให้กระทรวงเกษตร ช่วยเกษตรกรนะครับ ก็ช่วยความรู้เกษตรกรช่วยส่งเสริม ช่วยส่วนมากจะเป็นลดต้นทุนนะครับช่วยให้เกษตรกรอยู่ได้คือลดต้นทุนทั้งอาหารทั้งพลังงานทุกอย่าง
อืมๆ อืม
นะครับ ถ้าช่วยได้ก็ผมขอขอบคุณมากครับ
ครับอันนี้เดี๋ยวก่อนจะจบพี่จอยฟาร์มของพี่เนี่ยลดต้นทุนเรื่องของตัวพลังงานอะไรทำเรามีลดต้นทุนในส่วนไหนบ้างครับผม
ลดต้นทุนของผมก็ ใช้มอเตอร์น้อยลงนะครับปล่อย ก็ยังไม่ได้ทำ เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ก็ยังไม่ได้ทำ
แต่ว่าเราวางเราคิดไปแล้ว
ครับ
วางแผนไว้แล้วว่ามันต้องไปถึงจุดนั้นแต่ตอนนี้ก็คือว่าเราก็ลดการใช้พลังงานลงมาก่อนลดเรื่องของตัวเฟสการเลี้ยงลงมาก่อน
ครับ ครับ ครับ
เวลาในการตีน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมครับผมก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับผมพี่จอยมากในส่วนของตัวข้อมูลนะครับทั้งในฐานะของเกษตรกรแล้วก็ในฐานะของประธานชมรมด้วยนะครับ
ครับ
งานวันกุ้งเพชรบุรีปีหน้าวันที่
วันที่2พฤศจิกาครับ
พฤศจิกายนนะครับปี67นะครับผมก็มากันไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ ครับผม
นะครับผมก็พบกันได้ที่งานวันกุ้งเพชรบุรีปีหน้าวันนี้ต้องขอบคุณพี่จอยมากครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ